ห้า อันดับนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งมาราธอนเร็วที่สุดในโลกอัปเดตปี สองพันสิบเก้า อันดับที่ห้า เดนิส คิเมโต จากประเทศเคนยา วิ่ง สองชั่วโมง สองนาที ห้าสิบเจ็ด วิ ที่เบอร์ลินมาราธอน สองพันสิบสี่ อันดับที่สี่ โมซิเนต เกเลเมล จากประเทศเอธิโอเปีย วิ่ง สองชั่วโมง สองนาที ห้าสิบห้า วินาที ที่ลอนดอนมาราธอน สองพันสิบเก้า อันดับที่สาม เบอร์ฮานุ เลกิส จากประเทศเอธิโอเปีย วิ่งมาราธอน สองชั่วโมง สองนาที สี่สิบแปด วินาที ที่เบอร์ลินมาราธอน สองพันสิบเก้า อันดับที่สอง เคนานิซา บิเคเล่ จากประเทศเอธิโอเปีย วิ่ง สองชั่วโมง หนึ่งนาที สี่สิบเอ็ด วินาที ที่เบอร์ลินมาราธอน สองพันสิบเก้า อันดับที่หนึ่ง เอลิอุด คิปโชเก้ จากประเทศเคนยา วิ่งมาราธอน สองชั่วโมง หนึ่งนาที สามสิบเก้า วิ ที่เบอร์ลินมาราธอน สองพันสิบแปด
Yeah.